สุ่ม skin กันต่อ เราเหลือคุกกี้ Eternal Sugar นะที่ยังไม่ได้ ส่วน Berry Berry เราได้แล้ว สุ่มได้กี่ครั้งเนี่ย ยี่สิบเจ็ดครั้ง เริ่มกันเลย จะมาตั้งแต่ครั้งแรกเลยหรือเปล่า จะว่าครั้งแรกก็ไม่ได้ สุ่มไปเยอะแล้ว ไหนสิ จงออกมา อุ๊ย ลืมตาด้วย คุกกี้ Internal Sugar Sugar กี่โมง อิมาสแลนด์ อุ๊ย อุ๊ย หรือว่า หรือว่า หรือจะลืมตาค่ะ ปิ๊ง ไม่มีอะ ตาบอดมั้ง จงออกมา คุกกี้ Internal Sugar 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 High สืบ Internal Sugar หรือเปล่าทุกคน เรียบร้อย ชีเสิร์ฟ ชีเสิร์ฟชีวาสองโล จะบ้า สวยมาก แล้วเปิดตัวแค่นี้ แค่นี้เลย เลิศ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 กระเทยสุด หืม ไปกันแล้วทุกคน บ๊ายบาย ได้ไง ได้ไปเกิน ลืมรีวิว
มีความสุขไปด้วยกัน
จะไปอย่างเดียวแล้วดิ
จนชั่วนิรันดร์กันเถอะ
ไหน อ๋อ ปีก โอ้ยมีปีกผีเสื้อ ปีกอีนี่เวอร์เวอร์
ไม่ต้องทำอะไร ก็มีมองมาที่ข้าอย่างเดียวไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นนะ
ได้ใช่ไหม ความผมยาว อะไรอะ ชีมีงูเหรอ <laughs> ชีมีงูอะทุกคน
ว่าไงนะ ฟังดูอ่อนแอก็เลยไม่ได้ยิน
จะมาแย่งอีกครึ่งหนึ่งของข้าเหรอ
น่าจะโอ้ยก็น่ารักมาก
พักสักหน่อยไหม
skill เคยเวอร์มากเลย ว้าวสวยมาก เวอร์มาก ตีธรรมดา ตีธรรมดาเป็นอุกกาบาต
พักสักหน่อยไหม
ตีอุ้ยมีหัวใจด้วย แล้วก็มีปีกผีเสื้อบินบิน สวยมาก
พักสักหน่อยไหม
แล้ว skill คือแรงมากปั่น ยังไง
พักสักหน่อยไหม
สวยมาก
พักสักหน่อยไหม
ชีสวยเยี่ยมมาก โอเค โอ้สวยมากสโลว์ยิ่งสวย
จะมีเวลาเล่นกับอีกครึ่งหนึ่งของข้ามากขึ้นสินะ
บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ มาว่ามาง่ายเกิน คลิปกูสั้นเลย งง